สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี พี tammada นะครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่นะครับของวันที่นะ ของวันที่ ยี่สิบสี่นะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็คือ เลขจากต่างประเทศนะครับประเทศไหนก็ไม่รู้ <laughs> สงสัยสหรัฐอเมริกานั่นแหละ มีสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่างงว่างั้น <laughs> ก็ศึกษาดูเอานะครับอาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าจะรู้หมดทุกอย่างหรอก อืมประมาณนี้นะครับ <laughs> ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะอ่ะเรามาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้เนาะ คนบังตัวหนังสือก็จับหัวกดลงนะครับจับหัวกดลงนะ อืม สี่ห้าหกนะ สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่สี่สามสามสี่นะครับ ห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าสามสามห้านะครับ ถ้าหกมาเหรอ ถ้าหกมาก็จะเป็น เก้าศูนย์หนึ่งนะ หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับครับ อ่ะจดเอาเลยครับคราวนี้ ครับเรียบร้อยแล้วเอาที่ห้าเด่นกันแล้วกันนะ ห้าเด่นนะครับเก้าศูนย์หนึ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะเด่นนะครับประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับ ห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสอง ห้า ห้าสามสามห้า จดไปเลยนะครับห้านะครับ รูดวิ่งที่ห้านะครับประมาณนี้นะ อืม อ่าจดไปนะครับจดไปนะ ครับอืม เอามาดูใกล้ๆหน่อย เราเน้นที่ส่วนนี้นะในส่วนนี้นะครับอันนี้ด้วยประมาณนี้ ชอบส่วนไหนก็จัดไปนะครับห้านะครับ อ่าครับตัวนี้นะครับ อันนี้คือชุดวินนะ เราเน้นที่ห้าแล้วก็ห้าไปจัดนะครับ ห้ารุ่นห้าวิ่งนะเอา จึ๊กเออโอเคเรียบร้อยแล้วหาจดเอาเลยคราวนี้เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวให้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับจดไปนะ จดแล้วยังครับจดแล้วยัง ครับตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะไม่เจ็บไม่จนนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ